สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเรามานำเสนอข้อมูลของจังหวัดนครนายก ตราสัญลักษณ์จังหวัดนครนายก เป็นรูปช้างชูงวงเกี่ยวรวงข้าว ที่สื่อถึงว่าครั้งหนึ่งนครนายกเคยเป็นเมืองที่มีช้างมาก โดยปัจจุบันมีสถานที่และชื่อวัดที่เกี่ยวข้องอยู่หลายแห่ง เช่น ตำบลท่าช้าง วัดท่าช้าง และอำเภอเมืองนครนายก ที่เคยเป็นท่าข้ามท่าข้ามของโขลงช้างมาก่อน ส่วนรวงข้าวและกองฟางนั้น หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชธัญญาหาร รูปวงกลม คือความกลมเกลียวและความสามัคคีของคนจังหวัดนครนายก ช้างชูรวงข้าว คือจังหวัดนครนายกนั้นเป็นจังหวัดที่มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์ที่มีช้างมาก โดยช้างของจังหวัดนครนายกเป็นช้างที่มีความสำคัญ ในการคัดเลือกช้างเพื่อไปทำศึกในสมัยกรุงศรีอยุธยา รวงข้าวคืออาชีพหลักของชาวนครนายก ที่ส่วนใหญ่มีอาชีพการทำนาและได้ข้าวอุดมสมบูรณ์ดี สามารถส่งไปยังเมืองหลวงได้ คำขวัญของจังหวัดนครนายก เมืองในฝันที่ใกล้กรุง ภูเขางาม น้ำตกสวยโดยธรรมชาติ ปราศจากมลพิษ ธงประจำจังหวัดของนครนายก ธงพื้นที่สีเขียว กลางธงมีภาพตราประจำจังหวัด มีรูปช้างชูรวงข้าว เบื้องหลังเป็นลอมฟาง มีแถบแพรสีเหลือง มีข้อความว่านครนายก ต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นสุพรรณิกา ดอกไม้ประจำจังหวัด คือดอกฝ้ายคำหรือสุพรรณิกา หรือกันนิกา โดยปรากฏหลักฐานการอยู่อาศัยในสมัยทวารวดี จากแหล่งโบราณบ้านดงละคร ซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอเมืองนครนายก ไปทางทิศใต้ระยะทาง เก้า กิโลเมตร มีลักษณะเป็นเนินดินสูงคล้ายเกาะ เนื้อที่ประมาณ หก ตารางกิโลเมตร มีคันดินสูงล้อมรอบเป็นวงรี ด้านนอกคันดินมีคูน้ำล้อมรอบอีกชั้นหนึ่ง มีประตูเข้าออก สี่ ประตู โดยเมืองนี้อาจมีพัฒนาการและอายุร่วมสมัยกับเมืองศรีมโหสถในจังหวัดปราจีนบุรี และเมืองพระรถในจังหวัดชลบุรี ซึ่งในโบราณวัตถุที่ขุดพบในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว มีหลายยุคหลายสมัยด้วยกัน ประกอบด้วยระฆังหินสมัยทวารวดี พระพุทธรูปสมัยลพบุรี ภาชนะดินเผาสมัยสุโขทัยและอยุธยา อาณาเขตและขนาดที่ตั้ง จังหวัดนครนายกตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศไทย ระหว่างเส้นรุ้งที่ สิบสี่ องศาเหนือ และเส้นแวงที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง องศาตะวันออก มีระยะทางจากกรุงเทพมหานครตามถนนทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข สามศูนย์ห้า เลียบคลองรังสิต ผ่านอำเภอองครักษ์ถึงจังหวัดนครนายกระยะทาง หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตร แต่ถ้ามีการก่อสร้างทางคมนาคม สายตรงจากกรุงเทพมหานคร จะมีระยะทางประมาณ หกสิบ กิโลเมตร มีเนื้อที่จังหวัดประมาณ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ ทิศเหนือติดต่อกับจังหวัดสระบุรีและจังหวัดนครราชสีมา ทิศตะวันออกติดต่อกับจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดปราจีนบุรี ทิศใต้ติดต่อกับจังหวัดฉะเชิงเทราและปราจีนบุรี ทิศตะวันตกติดต่อกับจังหวัดปทุมธานี ลักษณะภูมิประเทศ สภาพโดยทั่วไปเป็นที่ราบ ทางตอนเหนือและตะวันออกเป็นภูเขาสูงชันในเขตอำเภอบ้านนา อำเภอเมืองนครนายก และอำเภอปากพลี ส่วนหนึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งเป็นเขตรอยต่ออีกสามจังหวัด ได้แก่สระบุรี นครราชสีมา และปราจีนบุรี ซึ่งมีเทือกเขาติดต่อกับเทือกเขาดงพญาเย็น มียอดเขาสูงที่สุดของจังหวัดคือ ยอดเขาเขียว มีความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด เมตร ส่วนทางตอนกลางและตอนใต้เป็นที่ราบอันกว้างใหญ่เป็นส่วนหนึ่งของที่ราบสามเหลี่ยมลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เรียกว่าที่ราบกรุงเทพ ลักษณะดินเป็นดินปนทราย และดินเหนียวเหมาะแก่การทำนา ทำสวนผลไม้ และการเป็นอยู่อาศัย สภาพภูมิอากาศ ฤดูร้อนอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยประมาณ สามสิบแปด องศา ฤดูฝนมีปริมาณฝนตก หนึ่งร้อยสี่ วัน ในรอบปีมีปริมาณฝนตกตลอดปีประมาณ สองพันสิบสี่จุดสี่ มิลลิเมตร ฤดูหนาว อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศา จำนวนประชากรและครัวเรือน การปกครองและประชากร จังหวัดนครนายกมีประชากรจำนวน สองแสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คน แบ่งเป็นชาย หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเก้า คน หญิง หนึ่งแสนสามหมื่นสามร้อยหก คน จำนวน เก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า หลังคาเรือน คมนาคมและการขนส่ง การเดินทางปัจจุบันการเดินทางไปจังหวัดนครนายก ไปได้ทางเดียวคือทางรถยนต์ จากกรุงเทพมหานคร สามารถไปนครนายกได้สองเส้นทาง คือเส้นทางแรกแยกรังสิต ตามทางหลวงหมายเลข สามศูนย์ห้า เลียบคลองรังสิต ผ่านอำเภอองครักษ์ ระยะทาง หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตร อีกเส้นทางหนึ่งตามทางหลวงหมายเลขหนึ่ง เลี้ยวขวาที่หินกองไปตามถนนสุวรรณศร ทางหลวงหมายเลข สามสิบสาม จนถึงนครนายกระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร รถโดยสารจากกรุงเทพมหานคร มีรถโดยสารปรับอากาศ ออกจากสถานีขนส่งสายเหนือ มีสองเส้นทาง ระบบเศรษฐกิจ การประกอบอาชีพและรายได้ สภาพเศรษฐกิจ การประกอบอาชีพ การประกอบอาชีพ ประชากรจังหวัดนครนายกเป็นครัวเรือนเกษตรกรรม มีจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครัวเรือน หรือเท่ากับร้อยละ ยี่สิบสามจุดเจ็ดห้า ของครัวเรือนทั้งหมด ซึ่งมีแนวโน้มลดลงจากปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จากเดิมมีครัวเรือนทางเกษตรกรรม ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า ส่วนใหญ่มีอาชีพหลักได้แก่เกษตรกรรม การปศุสัตว์ และการประมง มีพื้นที่การทำเกษตรประมาณ หกแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อยสิบแปด ไร่ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ ของพื้นที่จังหวัด
การเมืองการปกครองส่วนราชการและบริหารงานของจังหวัด จังหวัดนครนายกมีหน่วยราชการบริหารส่วนภูมิภาคจำนวน สามสิบสาม หน่วยราชการ หน่วยราชการบริหารส่วนกลางในจังหวัด สามสิบเอ็ด หน่วยงาน หน่วยราชการบริหารส่วนกลางท้องถิ่น สาม รูปแบบ คือ องค์การบริหารส่วนจังหวัด หนึ่ง แห่ง เทศบาล หก แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล สามสิบเก้า แห่ง หน่วยงานรัฐวิสาหกิจในจังหวัดมี เจ็ด หน่วยงานและงานอิสระ สอง หน่วยงานค่ะ เขตการปกครองนะคะ จังหวัดนครนายกแบ่งเขตการปกครองณวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ออกเป็น สี่ อำเภอ สี่สิบ ตำบล สี่ร้อยแปด หมู่บ้าน หนึ่ง เทศบาลเมือง ห้า ห้า เทศบาลตำบล และ สามสิบเก้า องค์การบริหารส่วนตำบล การเลือกตั้ง การเลือกตั้งระดับท้องถิ่นนะคะ การเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น มีการครบวาระดังนี้ หนึ่ง เทศบาลตำบลล้านนา ครบวาระวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอง เทศบาลตำบลท่าช้าง ครบวาระวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาม องค์การบริหารส่วนตำบลพรหมณี ครบวาระวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ การเลือกตั้งระดับชาตินะคะ จังหวัดนครนายกไม่มีการเลือกตั้งระดับชาติค่ะ ทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรสิ่งแวดล้อม จังหวัดนครนายกมีพื้นที่ป่าไม้ตามกฎหมายทั้งหมด สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ไร่ หรือ หกร้อยเจ็ดสิบสามจุดแปดสิบเก้า ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก ของพื้นที่ทั้งหมดของจังหวัด ข้อมูลพื้นที่จากกรมป่าไม้เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คงเหลือพื้นที่จำนวนป่าไม้ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบสองจุดห้า ไร่ หรือ หกร้อยห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่สี่ ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ สามสิบจุดเก้าหก ของพื้นที่ทั้งหมดของจังหวัด ซึ่งถูกบุกรุกไปจำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้า ไร่ หรือ สิบหกจุดแปดสี่เจ็ด ตารางกิโลเมตร เฉลี่ยปีละประมาณ หนึ่งพัน ไร่ ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ป่าไม้ถาวร และพื้นที่ที่มีพระราชฎีกากำหนดให้ใช้ประโยชน์ในราชการทหารค่ะ สถานที่ที่สำคัญและแหล่งท่องเที่ยว เขื่อนขุนด่านปราการชล ศาลหลักเมือง น้ำตกวังตะไคร้ ศาสนา ความเชื่อ พิธีกรรม ประเพณี มรดกทางวัฒนธรรม วัฒนธรรมประเพณี จังหวัดนครนายกประกอบไปด้วย บุคคลหลายเชื้อชาติได้แก่ ไทย จีน พวน ลาว มอญ ญ้อ และหลายศาสนาได้แก่ ศาสนาพุทธ อิสลาม และศาสนาคริสต์ จึงทำให้วัฒนธรรมประเพณีในแต่ละพื้นที่ มีวัฒนมีวัฒนธรรมย่อยๆ ที่แตกต่างจากจังหวัดอื่นๆ วัฒนธรรมและประเพณีเหล่านั้นเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนถึงพฤติกรรมการดำรงชีวิต ค่านิยม ทัศนคติ รวมทั้งยังเป็นข้อมูลพื้นฐานที่ใช้ในการตัดสินใจของผู้บริหารในการพิจารณา เข้าไปพัฒนาชุมชนในแต่ละที่ วัฒนธรรมและประเพณีของชาวจังหวัดนครนายก คงเป็นวัฏจักรในรอบ สิบสอง เดือนของการดำรงชีวิตในแนวเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ อาทิ เช่น การก่อพระทรายข้าวเปลือก ประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ ประเพณีสู่ข้าวขวัญ ประเพณีบุญข้าวจี่ ประเพณีบุญข้าวเกรียบ ประเพณีบุญมาฆบูชา ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีแห่ดอกไม้ และประเพณีการไหว้ผีมอญของชาวมอญ แหล่งโบราณคดีและสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เมืองโบราณบ้านดงละคร หลวงพ่อเสถียรนคร รอยพระพุทธบาทจำลองเขานางบวช ศาลเจ้าพ่อขุนด่าน พระพุทธฉายสี่รอย ศาลเจ้าพ่อองครักษ์ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำนครนายก บึงอาบึงพระอาจารย์ แหล่งโบราณคดีและสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เมืองโบราณบ้านดงละคร หลวงพ่อเสียนนคร รอยพระพุทธบาทจำลองเขานางบวช ศาลเจ้าพ่อขุนด่าน พระพุทธฉายสี่รอย ศาลเจ้าพ่อองครักษ์ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำนครนายก บึงพระอาจารย์ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ศิลปหัตถกรรม งานช่างท้องถิ่นและสินค้าโอท็อป หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ หรือเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนครนายก หนึ่ง ผลิตภัณฑ์กังหันวิทย์น้ำย่อย ผู้ผลิตกลุ่มแปรรูปไม้ไผ่นางสาวบุญลือ สืบจากศรี สอง ผลิตภัณฑ์โคมไม้ไฟ ไม้ไผ่แกะสลัก ผลิตภัณฑ์กลุ่มลายไม้ไผ่นายกฤษสาริกา สรุปสิ่งที่ได้จากการทำรายงานนะคะ ได้ศึกษาประวัติความเป็นมาของจังหวัดนครนายก ว่านครนายกเป็นจังหวัดหนึ่งในกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนกลาง ซึ่งพื้นที่ของจังหวัดนครนายกปรากฏหลักฐานว่าเคยเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของมนุษย์สมัยก่อน ประวัติศาสตร์ โดยมีการขุดพบเครื่องมือ เครื่องใช้ของมนุษย์ในยุคนั้น จากการศึกษาข้อมูลที่ได้รวบรวมจากการทำรายงานนั้น ทำให้ได้รับรู้ถึงข้อมูลมากมาย